สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านครับ อยู่กับผมช่องสุริยันสายดันครับ มื้อนี้ครับมาเห็นเนาะครับนี่ รถหยังคือสีนี่พี่น้อง นี่หอดตู้แอร์ผมได้หนึ่ง ลงผานสามครับ เกียร์ที่ปลูกอ้อยนะครับ เดินบนที่ปลูกอ้อย ร่มดีครับพี่น้องมื้อนี้ ลมพัดป่าอ้อย ลมดี มาเพิ่งมันไถครับ ผานสามลงผานสามปลูกอ้อยนะครับ รถอิหยังก็จังเบิ่งกันนะครับ เบิ่ง ใหญ่คักเด้อพี่น้องนี่โอ้ย ใหญ่คักใหญ่เนี่ย เบิ่งเบิ่งกันมา อืม อืม แกงละงางเด้อพี่น้อง ควบเขาเลยเพิ่น นะครับ แต่ว่ากระถินก็จะแหงเนี่ยนะครับ เพิ่นว่าอยากไถบ่เข้า ไถบ่อยากเข้า เมสซี่ครับ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ครับนี่จักจักแรงกับบ่ฮู้ เมสซี่ครับ เมสซี่ เพอร์กูสัน รถก็จะเป็นรถฝรั่งจังซั่นคือ ใหญ่แท้ครับ อืม ไป แห้งนี่ บ่ต้องห่วงครับแห้งสุดยอด ลงความบันไทย พูน เอาเลยครับว่า ไถมา แต่ว่าแกนเนี่ยแหละครับ แกนเพิ่นว่าไถบ่อยากเข้า ไปเบิ่งคลองเพิ่นครับ เบิ่งครับ เกียร์ก็จะเป็นไฮดรอลิกนะครับ รถรถรุ่นใหม่ๆครับเขาก็ซื้อมานี่ซ่อมเบิ่งครับ ไถ อืม เพียงของเขาพี่น้อง มันเป็นหยัง อืม พิพิธภัณฑ์ที่น้อยโพดครับ พูด มันความเลิกเพิ่น ผ่านถึงประมาณยี่สิบสี่ มันความเลิกเด้อพี่น้อง ลงอย่างที่เบิ่ง นี่ เลิกคักบ่ เออ เอาเลิกคักเลิกแน่ กับเป็นไทย ลึกถึงแกนโลกคือกันครับนี่ รถก็ใหญ่ ถ้าผานใหญ่กว่านี้ผมมาสิลึกกว่านี้ครับ ผานยี่สิบแปด นี่ผานมันน้อยอยู่ครับ ผานประมาณยี่สิบสี่ครับ ก็เลย บ่เข้าลึกปานใดนะ แต่ว่าก็ว่ามันคักเติบอยู่แล้วนี่ บ่เลิกก็ได้ เอาเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นกลับมาครับ นี่มันก็แห้งแน่แล้วนะครับ แต่ว่าหม้องซุ่มมันก็เลิกลงเลิกเติบ หม้องแห้งครับ หม้องแห้งก็บ่ค่อยเข้าครับ ลมดีครับพี่น้องเอ้ย ลมเบิ่งใบไม้ ปีแว่ๆอยู่ แห้งง่ายทวนๆ ไถมา นั่นนะครับล้อมันบ่เข้าปานใด ผ่านบ่ทันเบิดปีอยู่ครับ แสดงว่าเขาออกมาปีนี้ ครับ ไงบ่พี่น้อง ใหญ่โตมโหฬาร บ่เข้าซ้ำครับมัน อืม อืม มันล้อเพิ่นพี่น้อง ล้อมันใหญ่บ่ ใหญ่คักบ่ล้อ นี่ล้อมันเข้าคัก มันเป็นหยัง เอ้ย เพียงของเขาพอดีครับพี่ <laughs> ลงมา ของเขาพอดีเลย ผมเลิกกัน เบิ่งกันไปครับ ใหญ่แท้พี่น้อง พอแต่ของน้อยๆ เบิ่งของใหญ่นำบาด ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ ที่มันจักแรงเหรอพี่น้องเจ็ดสิบป่ะ ผมก็บอกจังนะครับ เดาไปซื้อๆ ผู้จักอะ คอมเมนต์มาบอกนะครับ จักแรง เป็นไดพี่น้อง แต่ว่าไถนาบ่จักคันบ่ จักล้านละนี่ หลายล้านเติบแล้วผมมา แต่ตัวน้อยแน่ก็เป็นล้านอยู่นะครับ ตัวนี้มันแฮงใหญ่นี่มีฮอดตู้แอร์ เย็นสบาย บ่ร้อน บ่ได้เร่งแรงนะครับไป หน่วยๆไปเลย รถใหญ่นะครับ บ่ได้หาแต่เร่งแรง เอาไปกรีดนาคือสิได้การ ไปปรับที่นะครับ รถแนวนี้เห็นแต่อยู่ประเทศนอกนั่นแหละครับนี่ เบิ่งในคลิปเขาเจ้านะครับ เมสซี่เมสซี่ ประเทศนอก มันก็มาประเทศไทยได้คือกันครับ มันไถ ล้อนั้นบ่เข้าปานใดแล้วครับแกน มาเข้าล้อนี้นะครับ เพราะมันสูง เออ <laughs> อืมเอาเลิกคักบ่ บ่พี่น้องเอ้ย ปีนโพนขึ้นมาง่วยๆเลย ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นี่เบรกข้างหน้าพร้อมครับ ถ่วงน้ำหนักไว้ ครับ ไงจนสิบ่เห็นไถ บ่เห็นผานนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเลยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปให้นะครับ หวังว่าคงจะให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ อยู่ดีมีแห้งลำด้วยทุกคนครับ สวัสดีครับ